ข้อนี้เนี่ยใน choice มีคำว่า time กับ arrive ที่จะเฉลยวันนี้เจอบ่อยมากเลยนะฮะ มาดูโจทย์ก่อน โจทย์เนี่ยช่องว่างอยู่หลังอะไร หลัง the และหน้า of อุ๊ย หลัง the แบบนี้มันก็ต้องเป็นคำนามปะ เพราะว่าคำนามอยู่หลัง the ได้ the car the cat the dog ลักษณะนั้นถูกไหมเฮ้ย แต่ใน choice อะมันมีกี่คำ มีมาให้สองคำ ถ้าเกิดคำนามมันมาเป็นกลุ่มติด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 กัน แสดงว่าคำหน้าต้องเป็น adjective แน่ๆ เพราะ adjective อยู่หน้าคำนามได้ เช่นคำว่าผู้หญิงสวย ภาษาอังกฤษว่าไง ผู้หญิงสวย the beautiful woman the beautiful woman the beautiful woman woman เป็นคำนามฮะ ส่วน beautiful เป็น adjective adjective อยู่หน้าคำนามได้ adjective ขยายคำนามอยู่หน้าคำนามอยู่หน้าคำนามได้นะครับ แสดงว่าคำแรกที่เป็น time ต้องทำหน้าที่เป็น adjective จริงไหมส่วนคำหลังที่เป็น arrive รูปต่างๆกันต้องทำหน้าที่เป็นคำนาม ทีเนี้ยข้อ A C D เป็น time หรือเติม s ก็ตามอ่ะ มันคือคำนามนะ แปลว่าเวลาหรือครั้งก็ได้ถูกไหมมันไม่ใช่ adjective อะผิดหมด ตอบเป็นข้อ B boy ฮะ timely ลงท้ายด้วย ly ก็จริง แต่มันคือ adjective ฮะคำนี้แปลกหน่อย timely มี ly นะ แต่ไม่ใช่ adverb ส่วนใหญ่ไม่ใช้ในรูป adverb นะ ใช้เป็นรูป adjective timely เป็น adjective timely เป็น adjective แปลว่าทันเวลาครับ ยกตัวอย่างเช่นบอกว่า we received a timely warning แปลว่าการเตือนที่ทันเวลาเลย about the storm พวกเราอะได้รับการเตือนที่ทันเวลาเลยเกี่ยวกับพายุเข้าอ่ะโอ้ไม่งั้นบ้านฉันปลิวนะ ไม่งั้นฉันอาจจะตายได้ ลักษณะนั้น หรือบอกว่า a timely arrival การมาถึงที่ทันเวลา of the ambulance ambulance ก็คือรถอะไรฮะ รถพยาบาล ถ้าเจอต้องหลีกทางให้เขานะ saved the man's life การมาถึงที่ทันเวลาของรถพยาบาลน่ะช่วยชีวิตผู้ชายคนนี้ได้ โอ้ยไม่งั้นผู้ชายคนนี้ตายแน่ๆ ดังนั้น timely จำเลย เป็น adjective เป็น adjective มาดูโจทย์ของเรานะครับ มี timely arrival ถูกไหม arrival จริง ๆ แล้วถ้าเกิดเป็น verb เนี่ย เขาจะใช้คำว่า arrive แปลว่ามาถึง พอเปลี่ยนเป็นคำนามปั๊บ จะกลายเป็น arrival ฮะ มีอ้อนะ แต่ไม่ใช่ adjective อันนี้เป็นคำนามข้อนี้หลอกสับยับเลย timely arrival คือการมาถึงที่ทันเวลาจ้า มาแปลโจทย์กันนะครับ เขาบอกว่า the success of the project largely largely เป็น adverb แปลว่าส่วนใหญ่ depends on เป็น verb แปลว่าขึ้นอยู่กับ the timely arrival of the imported materials materials แปลว่าอะไรฮะ วัสดุถูกไหมเขาบอกว่าความสำเร็จของโปรเจกต์เนี้ยส่วนใหญ่แล้วนะ largely แปลว่าส่วนใหญ่แล้ว ขึ้นอยู่กับการมาถึงที่ทันเวลาของวัสดุที่นำเข้ามา ถ้าเกิดวัสดุที่นำเข้ามา มาช้า late ไปเป็นเดือนโอ้ยโปรเจกต์อาจจะล่มได้ ถ้าเกิดมาทันเวลา เฮ้ยโปรเจกต์อาจจะรุ่งเรืองได้ ลักษณะนั้นตอบเป็นข้อ B boy หนูตอบข้อ A ได้ไหม KruBird หนูรู้ grammar เยอะ หนูมองว่า time เป็นคำนามได้ไหมแล้วมอง arriving เป็นส่วนขยายที่เรียกว่า present participle ได้ปะใครที่ไม่รู้จัก present par นะ ไปทวนบทที่ สิบสาม ของ TOEIC Go แต่ตอนนี้ KruBird จะอธิบายแบบหยาบๆ ลงลึกไม่ได้เพราะมันค่อนข้างซับซ้อนหน่อยนะฮะ ให้จำแบบนี้ว่าถ้าสมมตินะ นักเรียนเนี่ยเจอคำนามคำนาม จะบอกคำนามคำนามแล้วตามด้วย ing เลยแบบเนี้ยไอ้ ing เลยแบบเนี้ยเขาจะเรียกว่า present participle จะทำหน้าที่เป็นส่วนขยายขยายคำนามที่ที่มันตามหลังมา ing ตัวเนี้ยจะขยายคำนามข้างหน้ามันนะครับ ยกตัวอย่างได้ไหมยกตัวอย่างเช่น KruBird บอกว่า the materials arriving late เห็นไหมคำนาม แล้ว ing เลยแบบนี้ ไอ้ arriving ตัวเนี้ยเป็นส่วนขยาย มันจะแปลว่าที่ ที่มาถึง ที่เดินที่เต้นที่นอนอะไรก็ว่าไปนะครับ เป็นรูปย่อ adjective clause นะฮะ แต่ช่างมันเถอะ มันจะแปลว่าวัสดุที่มาถึงล่าช้าเนี่ย cause a delay ก่อให้เกิดความล่าช้า in the project schedule ในตารางการทำโปรเจกต์เนี้ยเฮ้ยล่าช้าไปหมดเลยแก arriving ตัวนี้เป็นแค่ส่วนขยายนะครับ แล้วทำไมไอ้โจทย์ของเราถึงใช้ time arriving ไม่ได้ ที่ใช้ไม่ได้เนี่ย เพราะมันจะแปลว่าเวลาที่มาถึง ไอ้สิ่งที่มาถึงควรจะหมายถึงวัตถุดิบ หมายถึงวัสดุต่างหากที่มาถึงที่โรงงานถูกไหมในบริบทเนี้ยไม่ใช่เวลาเดินทางมาถึง เราไม่สามารถขนเวลาบนเรือได้พอเข้าใจไหมในบริบทนี้นะ เฉพาะในบริบทนี้นะ ดังนั้นมันไม่ได้ครับมันไม่ได้ เราต้องพูดถึงวัตถุดิบหรือวัสดุที่เดินทางมาถึงต่างหากในบริบทนี้จึงผิดตรงความหมายครับ ส่วนข้อ C times arrived ถ้าเกิดนักเรียนเจอคำนามแล้วตามด้วย verb ช่อง สาม เติม ed แบบนี้อาจจะเป็นช่อง สอง ก็ได้ช่อง สาม ก็ได้ ช่อง สอง ไม่ใช่ เพราะว่า verb ช่อง สอง ไม่สามารถอยู่หลัง the และหน้า of แบบนี้ได้นะฮะ เพราะตรงนี้ต้องเป็นกลุ่มคำนามถูกไหม แต่ช่อง สาม พอไหว เพราะช่อง สาม เรียกว่า past participle เอาหยาบๆเนาะ ถ้าเกิดนักเรียนเจอคำนามตามด้วยช่อง สาม นะฮะ ช่อง สาม ตัวนี้จะแปลว่าที่ถูก ที่ถูกเตะ ที่ถูกต่อย ที่ถูกตี อันนี้จะแปลว่าเวลาที่ถูกมาถึง รู้เรื่องปะเนี่ย เวลาที่ถูกมาถึงไม่รู้เรื่อง ผิดแน่ๆนะฮะ ส่วน the dog time arrivation อันนี้คำศัพท์ไม่มีอยู่บนโลกนี้ครูเบิร์ตคิดขึ้นมาเองเพื่อหลอกล่อนักเรียนนะฮะ ผิดแน่ๆ จึงตอบเป็นข้อ B boy timely แปลว่าทันเวลาฮะ timely ทันเวลาเป็น adjective นะ แล้วหนูจะรู้ได้ยังไงอะว่าคำนี้เป็นข้อยกเว้นอะหนูเห็น ly หนูก็เป็น adverb หมด การจะรู้ได้ว่าข้อสอบเนี่ยออกคำไหนเป็นข้อยกเว้น ถ้าเกิดครูเบิร์ตเจอในห้องสอบ หรือครูเบิร์ตสืบทราบมาครูเบิร์ตจะมาแต่งโจทย์ ให้สอดคล้องกันฮะ นักเรียนดู The Update ให้แม่น เจอข้อยกเว้นไหน บ่อยย่านเลย เพราะว่าครูเบิร์ตจะใส่ลงในนี้ ดีกว่านักเรียนต้องไปอ่านไปจำทั้งโลกถูกไหมแต่ต้องเรียนรู้อย่างเข้าใจนะ ไม่ใช่ไปท่อง เฮ้ย ข้อ หนึ่ง ตอบ A ข้อ สอง ตอบไม่ใช่ ต้องเรียนรู้อย่างเข้าใจ แต่ครูเบิร์ตจะเน้นสิ่งที่ต้องใช้ในห้องสอบแน่ๆ ไปทวนให้แม่นแล้วกันนะฮะ ทั้ง TOEIC Go และ The Update นะ เตือนแล้วนะ